ตัวนี้ลูกค้าเอาลูกตุ้มมาเองนะครับ แต่เป็นลูกตุ้มจากทางเราจะเป็นทรงแบบนี้นะครับ อันนี้ลูกค้านำมาเอง ตัวนี้เป็นการทดสอบนะครับก่อนส่งลูกค้านะครับ ตัวนี้เสายาวนะครับ ลูกค้าต้องการจะไปต่อเข็มยาวสองเมตรนะครับ ตัวนี้ ตอนนี้ทดสอบ ระบบช่วงล่างนะครับ แล้วก็ ระบบยกนะครับ นะครับช็อต เช็คเบรกนะครับ เช็คคลัตช์นะครับ ก่อนส่งลูกค้านะครับ เราจะมีการทดลองแบบนี้นะครับ ทุกครั้งนะครับ ทุกตัวนะครับผม จะให้เดินให้ดูอีกหน่อยนะครับ ตัวนี้ระบบช่วงล่างจะเป็นของ Micro พี ซี สามสิบ นะครับ เป็นใหม่ทั้งชุดนะครับ นี่นะครับ อ่า ต่อเดินนะครับ แล้วก็แท็กยาง roller นะครับ ล้อนำนะครับ เป็นของใหม่ทั้งหมดนะครับ ครับ ตอนนี้ทั้งคันจะมีตัวขาช้างนี้อย่างเดียวนะครับ ที่เป็นมือสองนอกนั้นใหม่หมดทั้งคันนะครับ ใครสนใจก็เข้ามาชมนะครับ กับทีมงานช่างน้อยไมโครไพล์ เราโรงงานเราอยู่เขตลาดหลุมแก้วปทุมธานีนะครับ สวัสดีครับ